สวัสดีค่ะ พี่ nungnu baicha ค่ะ จาก nungnu baicha เพจนะคะ ด้วยความที่พี่ก็เป็นหนึ่งในบล็อกเกอร์คนหนึ่งเนาะวันนี้ก็เลยมีมาปกติก็จะแนะนำผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นมากมาย แล้วก็จะมีมาแจกให้ด้วย ก็วันนี้จะเป็นคิวของคอลลาเจนค่ะ วันนี้มีคอลลาเจนมาแจก ใครอยากได้กดไลค์เลยนะคะ คอลลาเจนที่เขาบอกว่าขาวใสภายใน 7 วันนั่นคือตัวไหนนั่นเองอยากรู้ละสิตามมาเลยค่ะ คือตัวนี้นั่นเองค่ะลอเลต้าคอลลาเจนนะคะ คำว่าลอเลต้าเนี่ยมันมาจากชื่อของเจ้าหญิงอะค่ะในตำนาน ด้านหลังมันจะมีรูปมงกุฎใช่ไหมคะ พี่ก็เลยใส่มาด้วย จะได้เข้ากับคอนเซปต์เขาก็ลอเลต้าเนี่ยมันต่างจากคอลลาเจนแบรนด์อื่นตรงไหน คือหนึ่งมันเป็นสเกลคอลลาเจนสเกลคอลลาเจนดังนั้นมันก็เลยละลายง่ายมากมากจริงๆ โดยที่ปกติเนี่ยเราจะมาซื้อขวดเล็กๆ แล้วก็เขย่าใช่ไหมเช็ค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 เราก็จะไม่เคยรู้เลยว่าคอลลาเจนเราเนี่ยมันละลายง่ายหรือละลายยาก แต่ว่าอันเนี้ย พอมาใส่แก้วดูเนี่ยมันละลายง่ายมาก และที่สำคัญเนี่ยนะส่วนผสมมันอัดแน่นเอียดมาก พี่จะมาให้ดูส่วนผสมของเขา อันนี้ก็ทานหมดไปแล้วนะคะ อีกกล่องหนึ่ง นี่ ส่วนผสมของเขานะคะ ก็จะมีตั้งแต่คอลลาเจน10,000 มิลลิกรัมนะคะ มีวิตามินซี มีเม็ดองุ่น มี Rosella cherry แล้วก็มี แคลเซียม มีไลโคปีน เปลือกสน โคเอนไซม์คิวเทน แคลเซียม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะ คือมี zinc 50 มิลลิกรัม คือค่อนข้างน้อย แต่ว่าสามารถที่จะช่วยเรื่องสิวกับลดความมันบนใบหน้าได้สำหรับ zinc นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอัดแน่นไปด้วย วิตามินค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทีนี้วันนี้ไม่ได้มาขายนะคะ อย่างที่บอกเรามาแจกให้ แต่ก่อนแจกเนี่ยพี่ก็จะบอกก่อนว่ามันเป็นกลิ่นแอปเปิลแล้วมันละลายง่ายมาก มันเป็น น้ำสี ฟ้าฟ้าเขียวๆ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคะ ก็ เราเทคอลลาเจนลงไปในน้ำเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาจะค่อนข้างละลายง่ายมากเนี่ยค่ะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย ปกติเราจะต้องแบบเขย่าเขย่าใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นก้อน ตัวนี้ไม่ต้องค่ะ คือละลายทันที แล้วก็ที่สำคัญไม่คาว แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะ ทีนี้ เขาเคลมว่าขาวใสภายใน 7 วัน แต่ว่าอันนี้พี่ก็ยังไม่ firm นะคะ เพราะว่า โดยส่วนตัวเนี่ยพี่เป็นคนขาวมาก เพราะฉะนั้นก็เลยหาความแตกต่างไม่ค่อยเจอนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เห็นหลายๆคนเขาก็บอกว่ามันขาวขึ้นนะ แต่ว่าวันนี้อยากได้ฟังกติกาก่อนนะคะ พี่จะแจกให้ 1 กล่องค่ะ เป็นกล่องใหม่เอี่ยมยังไม่แกะซีลนะคะ กล่องนี้มูลค่าประมาณ2,095 บาท แต่ซื้อจริงๆน่าจะไม่ถึง กติกาง่ายๆนะคะ ลืมบอกไปซองหนึ่งมี15กล่องหนึ่งมี15ซองกติกาง่ายๆข้อ1กดไลค์คลิปนี้ให้พี่นะคะ ข้อที่2กด repost คลิปนี้ให้พี่ค่ะ และ3ให้บอกเหตุผลใต้คลิปให้พี่หน่อยค่ะว่าทำไมถึงอยากได้ลอเลต้าคอลลาเจนคะ พี่จะ เลือก จาก ให้เลือกจากเหตุผลหรือว่าสุ่มเอาดีคะเอาเลือกจากเหตุผลแล้วกันค่ะเหตุผลของใครรู้สึกว่า ชื่นชอบมากที่สุดพี่จะแจกลอเลต้าคอลลาเจนให้1กล่องนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่พลาดไปไม่ต้องเสียใจนะคะใน channel พี่ใน Socialcam นี้กดติดตามไว้ได้เลยค่ะพี่มีสปอนเซอร์แน่นเอียดมากที่จะมาแจกให้นะคะแล้วก็พี่ยังมีแจกให้อีกกล่องหนึ่งใน nungnu baicha เพจนะคะเข้าไปเล่นได้ค่ะโอเคค่ะยังไงวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ